สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช.
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 2 ทุ่มแบบนี้ทาง Spring News กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ ไฮไลท์แรกนะคะ จะดีแค่ไหนกัน ถ้าเกิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตตามบ้านเนี่ยนะคะ คิดค่าบริการตามการใช้งานจริงเหมือนอินเทอร์เน็ตบนมือถือ ล่าสุดค่ะ Comcast นะคะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐกำลังทำทฤษฎีนี้ให้เป็นจริงจะเป็นไงติดตามค่ะ การเก็บค่าเน็ตบ้านตามการใช้งานจริงค่ะ เกิดขึ้นแล้วที่แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และก็อังกฤษค่ะ และกำลังจะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน โดย Comcast ค่ะ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐ ได้มีการทดลองการจำกัดจำนวน Data ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในบางเมืองแล้ว โดยผู้ใช้จะถูกจำกัดไม่ให้ดาวน์โหลดเกิน 300 กิกต่อเดือน บางเมืองนะคะก็จะได้ 600 กิก โดยค่าดีของค่าเน็ตบ้านตามการใช้งานจริง คือราคาถูกลง เลือกแพ็กเกจตามการใช้งานได้ และถ้าใครใช้น้อยก็จะได้รับเครดิตไปใช้ในเดือนถัดไป แต่ถ้าใช้เกินก็ต้องจ่ายเพิ่ม งานนี้ถ้ามาใช้ในบ้านเราจ่ายเพิ่มคงมีไม่ได้ แต่จะเป็นเน็ตบ้านที่ติด FUP หรือว่า Fair Usage Policy แทนค่ะ พูดถึงอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะคะมาที่แท็บเล็ตยอดฮิตอย่าง iPad กันบ้างค่ะ ปกติเนี่ยซื้อมา iPad สวยๆ ราคาแพงแบบนี้ค่ะก็ต้องหาเคสมาใส่ ซึ่งใส่เคสแล้วเนี่ยบางทีก็เป็นการปกปิดความสวยงามของตัวเครื่องไป แล้วก็บางทีก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มอีกด้วยนะคะ ล่าสุดมีเคสแนวใหม่หุ้มแค่ขอบเอง คนส่วนใหญ่ค่ะใส่เคสให้กับ iPad เพื่อป้องกันการกระแทกทั้งเวลาใช้งานหรือเวลาทำหล่น แต่ว่าเคสที่ใส่ก็เพิ่มน้ำหนักแล้วก็เพิ่มขนาดของ iPad ให้พกพายาก วันนี้ค่ะเลยขอเสนอ iCorners เคสที่แปะไปตรงแค่มุมทั้ง 4 ด้านของเครื่อง iPad เป็นวัสดุมาโครลอนนะคะที่เป็นโพลีคาร์บอเนตชนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่ใช้ทำกระจกไฟหน้ารถ ตัวพลาสติกใส สวยงามและแข็งแรง ใส่เข้าไปแล้วไม่ทำให้เครื่องหนักขึ้นค่ะ แถมยังทำงานคู่กับ Smart Cover ได้ดีอีกด้วย ราคาเบาๆค่ะเพียงแค่ 12 เหรียญเท่านั้น เพราะมันให้พลาสติกเรามาแค่นิดเดียวเอง ปิดท้ายไฮไลท์กันด้วยแอปเอาใจคอไอทีหัวใจศิลปินดีกว่าค่ะ กับแอปที่อยู่บนแท็บเล็ตแบบนี้นะคะ จะดีแค่ไหนกันถ้าคุณสามารถวาดรูปแบบคลาสสิกคลาสสิกได้เหมือนเดิมในยุคดิจิทัลกับแอปนี้เลยค่ะ Ink Artist งานออกแบบ artwork ค่ะ ส่วนใหญ่จะทำในรูปแบบเวกเตอร์เพราะว่าเป็นกราฟิกที่ขยายขนาดได้โดยที่ไม่เบลอ โดยแอปแบบนี้นะคะไม่ค่อยมีให้เห็นบนแท็บเล็ตสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้มาแล้วค่ะกับแอป Ink Artist แอปวาดรูปสไตล์ Vector Draw โดยมีหัวแปรงให้เลือก paint ได้หลายแบบ ปรับน้ำหนักแปรงและความโปร่งใสได้เหมือนกับโปรแกรมมืออาชีพบน PC ไม่มีผิดเลยค่ะ แล้วก็ส่งออกงานเป็นไฟล์ PDF หรือว่าแชร์บนโซเชียลได้เลย เวอร์ชันฟรีค่ะจะทำงานได้2 layer แต่ว่าถ้าจะจ่าย in-app purchase ก็จะได้ถึง 20 layer เลยทีเดียว มีแค่เวอร์ชันสำหรับ iPad เท่านั้นนะคะ สำหรับยุคอุปกรณ์พกพาแบบนี้นะคะ แอปนี้เรียกได้ว่าเจ๋งมาก ๆ ค่ะ ลองไปดาวน์โหลดกันดูนะคะ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ กลับมาไฮไลท์ข่าวเทคโนโลยีกันได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ทาง Spring News เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าอยากติดตามข่าวสารไอทีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ beartai.com หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน beartai High Tech ทั้ง iOS Android และ Windows Phone ได้ทั้ง 3 ระบบปฏิบัติการเลยค่ะสำหรับวันนี้เพิ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย